ให้ฟักทองเขาติดอย่างแน่นอนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับ มาติดตามดูผลงานการผสมเกสรฟักทองนะครับ หลังจากที่ผสมเกสรได้หนึ่งสัปดาห์ เขาก็เริ่มที่จะลูกใหญ่แล้วนะครับ แบบนี้โอกาสที่จะร่วงเนี่ยน่าจะน้อยแล้วนะ ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ช่วงนี้ต้องรดน้ำเขาทุกวันนะครับ ถ้าเขาขาดน้ำเนี่ยโอกาสที่เขาจะร่วงก็จะสูงนะ แล้วก็ควรจะบำรุงพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนนมสด หรือปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อให้เขาลูกโตเร็วๆนะครับ แต่สังเกตดูนะครับว่า ต้นนี้ครับ เครือนี้ ผมจะตัดยอดออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปอธิบายนะครับว่าทำไมต้องตัดยอดครับ ไปดูอีกต้นหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เครือนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ลูกเริ่มโตแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ ลูกโตสวยงามมากๆครับ ลูกนี้ผมยังไม่ได้ตัดยอดนะครับ ยังไม่ได้เด็ดยอดเขา แล้วก็ยอดออกไปยาวเลย ดูปลายยอดนะครับ นี่ครับปลายยอดเริ่มที่จะมีดอกตัวเมียออกมาแล้วครับ ถ้าปล่อยให้เขาติดดอกแล้วก็ติดลูกนะ โอกาสลูกแรกที่เราติดเนี่ยครับ ที่เขาติดเนี่ยครับ มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็ลูกจะไม่ใหญ่นะครับ วิธีทำให้ลูกฟักทองที่ติดลูกแรกเนี่ยสมบูรณ์ก็ง่ายๆเลยครับ ตัดยอดหรือเด็ดยอดด้านบนออกนะครับ นี่เลยครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ ยอดงามไหม น่าเสียดายนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ถ้าเสียดายเนี่ย เราอาจจะไม่ได้กินฟักทองทั้งสองลูกเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็สามารถจะเอาไปทำผักนะครับ จิ้มน้ำพริกได้ หรือเอาไปแกงเลียงก็อร่อยนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย ส่วนต้นที่ผสมแล้วลูกไม่ติดก็มีนะครับ ผมพาไปชมกันแล้วกันนะครับ มันก็จะมีบางส่วนนะครับ เราผสมเกสรแล้วมันไม่ติดนะครับ น่าจะเป็นต้นนี้นะครับ ดูก่อนว่าจุดไหนครับ อ่า นี่สังเกตดูครับ ผสมแล้วไม่ติดนะครับ นี่ครับ มันหลุดจากขั้วตรงนี้เลยนะ มันก็เป็นไปได้นะครับ ช่วงระยะเวลาที่เราผสมเนี่ย ดอกเขาอาจจะไม่สมบูรณ์เต็มที่ โอเคนะครับ ก็ นี่เลยผลงานครับ เพราะว่าเราต้องการลูกฟักทองใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ให้ฟักทองเขาติดอย่างแน่นอนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ